9bas.OnFoot นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel YouTube นะครับ Facebook ด้วยดินะครับ มีทั้ง 2 ทางเลยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ EP นี้เดี๋ยวเราจะ move มาที่กล่องแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครดูหลายๆ EP ของผมผ่านมาแล้วก็จะรู้ว่ากล่องสีแดงข้างในนั้นก็คือ repro 70 ถูกต้องนะครับ เพราะกล่องดำเป็นสไตล์ All Star นะครับ กล่องแดงก็เป็น repro 70 นะครับสำหรับวันนี้ตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นมือ2นะครับ ผมได้มามือ 2 แล้วตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ แต่เอามารีวิวให้ดู เพราะว่าตัวนี้ผมจะเก็บไว้เป็นรองเท้าไว้ใช้ประจำตัวนะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่สภาพดีมากเพราะเป็นพวกรองเท้าปีที่แบบใหม่อยู่นะครับ ดังนั้นโอ้โหทั้งกล่องทั้งรองเท้าแหละ เจ้าของก็เหมือนจะซื้อมาแล้วก็ ผิดเบอร์กับรองเท้าตัวเองนะครับ ดังนั้นรีวิวกล่องผมจะไม่รีวิวแล้วนะ มันก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ แดงส้มๆแบบนี้อ่ะโอเคนี่คือตัวของเขานะครับ กับรุ่น repro 70 plus นะครับ ก็คือ plus plus ก็คือตัวบวกนั่นเองนะครับ ปรับปรุงพัฒนานะครับ ในส่วนของคลาสสิกให้มันดูแบบดูไม่เดิม ดูให้มันมีแบบมีลูกเล่นมีอะไรอะแต่ยังคงความเขาเรียกอะไร ความที่แบบมันไม่หนีจากเดิมมากนะครับ คือแบบใส่แล้วมันไม่หลุดอ่ะ คือมันไม่หลุดโลกอ่ะ คือมันแบบมันยังดึงความที่มันเป็นrepro 70 original มาอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนใส่รายละเอียดที่แบบน้อยแต่ดูเยอะเข้าใจป่ะ มันทำน้อยอ่ะ แต่มันดูเยอะเข้าใจป่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นี่นะครับ เรามาดูหน้าตาก่อนนะ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่พิเศษกว่าเดิมเลยนะคือการเสริมความสูงของพื้นรองเท้านะครับ คู่นี้จะใส่แล้วสูงขึ้นนะครับ ก็สูงขึ้นประมาณนี้ประมาณมันจะสูงกว่าเดิมอยู่ประมาณสัก1เซน2เซนนี่แหละมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มีความสูงเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านนี้จะเห็นชัดกว่า นะครับ เหมือนเขาจะแบ่งเป็น pattern มันเท่ดีนะครับว่าคู่เนี้ยผู้ชายใส่เนี่ยดูเท่มากเลยโอ้โห มันยังแบบเก็บความเป็น repro 70น่ะแต่ มีลูกเล่นที่ดูแบบสนุกขึ้นอ่ะนะฮะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะตัวเนี้ย repro 70 plus ผมเคยเดินห้างเดินผ่านๆแล้วก็เห็นตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ตัวนี้คือใช่เลย เราต้องเอามาเป็นของเราป้ายหลังเหมือนเดิมนะ repro 70 แบบนี้ นะครับ detail ค่อนข้างจะเหมือนเดิมเลย มีแค่แบบอย่างที่ผมบอกไปนะ pattern ตรงบริเวณเนี้ยเขาจะแบ่ง pattern ให้มันดูแบบเอ้ยตรงนี้ใหญ่ตรงนี้เล็กลงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยผมว่ามัน เขาดีไซน์ไว้แบบเก๋ดีอะแล้วใส่คู่นี้มันอย่างที่บอกอะมันยังให้อารมณ์ความเป็นแบบ original อยู่บ้างนะครับ มันได้ทั้งสอง character เลยอะคือได้ความเดิมแล้วก็ อีกในขณะหนึ่งก็ได้ความแบบขี้เล่นที่มันถูกใส่ไว้ในรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับ นอกนั้นผมว่า แทบจะเหมือน Repro 70 รุ่นทั่วๆไปเลยแต่ที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าวัสดุที่บริเวณยาง soft ในเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยทุกทีมันจะเป็นสีเทานะครับแต่ตอนนี้มันเป็นสีดำแต่เท่าที่ผมสัมผัสดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนเขาเปลี่ยนวัสดุอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะซึ่งเดิมๆมันจะเป็นยางแบบยังไงเดียคือจับก็รู้ว่าเป็นยางแต่เนี่ยพอจับไปปุ๊บมันรู้สึกเหมือนวัสดุอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันนิ่มๆอ่ะนิ่มมากเลยทุกคน เนี่ยนวัตกรรมไนกี้นะครับเขามาพัฒนาในเรื่องของ soft ในของ Converse ก็เลยได้ soft ในที่แบบนุ่มมากเลยนุ่มมากๆนะครับ พื้นข้างในก็ยังแบบ เดี๋ยวผมแกะให้ดูกันเนี่ยพื้นข้างในก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะสีเขาจะออกแบบ สีฟ้าอมเขียว ฟ้าอมเขียวมรกตนิดๆเนี่ยคือที่ใครเอามาแล้วเห็นพื้นรองเท้าเนี่ยสีฟ้าแบบฟ้าจ๋าเลยนะเป็นฟ้าแบบโดเรมอนอะไรอย่างนี้นะ อันนั้นปลอมนะครับอันนั้นคือปลอมแน่นอนเลยนะครับแต่เนี่ย ของแท้เขาต้องแบบเป็นแบบฟ้าอมเขียวนะครับมันจะไม่แบบ ฟ้าจนสว่างจ้าขนาดนั้นนะครับเนี่ยแล้วก็สกรีนตรงนี้นะคมมากนะครับตรงสื่อตรงนี้สกรีนแบบคมไม่มีรอยหยักรอยหยึกเลยนะแล้วก็ส่วนบริเวณเนื้อของมันอ่ะถ้าสังเกตดูดีๆนะเพื่อนๆสังเกตดูดีอ่ะมันจะเหมือนมีเม็ดอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในเต็มเลย มันจะเป็นแบบเม็ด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  อยู่ นอกนั้นก็จุดอื่นที่แปลกไปจากเดิมนั่นคือพื้นรองเท้านะครับสีพื้นรองเท้า แม้จะเป็นลายแบบสีนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น repro 70 ตัวคลาสสิกก็จะไม่ได้เล่นลายลวดลายอะไรนะครับก็จะเป็นพื้นสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้ซะปกตินะครับตามสไตล์ของ repro 70 นะครับทุกคนน้ำหนัก ไม่ได้หนักเลยนะครับ คือของปลอมนี่ยังรู้อ่ะจับแล้วรู้เลยนะครับมันจะหนักๆอ่ะมันจะหนักแบบที่พื้นเลยแหละแต่ของแท้เราจับมาดูเนี่ยมันการ balance ของ น้ำหนักเนี่ยกระจายไปทั่วรองเท้านะครับ ทำให้แบบรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่ได้หนักที่ส้นที่พื้นอย่างเดียวอ่ะ มันกระจายดีแล้วคู่นี้ก็เสร็จโจรนะฮะ <laughs> ใช้ยาวแน่นอนคู่นี้ผม โอเคครับ แล้วพอได้คู่นี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมเทขายแบบ คู่ที่ผมล็อกไว้หลายๆคู่เลยนะผมล็อกเป็นของตัวเองหลายคู่มาก <laughs> บอกแล้วครับวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะ ก็เรียบร้อยนะสำหรับเจ้ารีวิวรองเท้าชื่อเต็มเอาชื่อเต็มนะครับ Converse Chuck Taylor Repro 70 Plus นะครับโอเคตัวนี้เบอร์ 41.5 เป็นเบอร์เท้าผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับในบ้าน Outfit นะครับก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดติดตามอะไรไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ